จ๊ะเอ๋ ดูนี่ค่ะ เมนูของวันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำพริกหมูสูตรคุณยายก็คือคุณแม่ของเราเองนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ตามเข้าไปในคลิปเราเลยนะคะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องฉันทนา พานัว อาหารนัวๆจากแม่สู่ลูกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฉันทนา พานัวนะคะ วันนี้จะมีเมนูมาแนะนำทุกคนนะคะ อร่อยง่ายประหยัด คือน้ำพริกหมูสับนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันเลยนะคะ วัตถุดิบหลักก็คือหมูสับนะคะ อันนี้เราใช้ครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่หั่นฝอยนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศหั่นเหมือนกันนะคะกับหอมใหญ่ ต้นหอมผักชีหั่นฝอย แล้วก็พริกป่นนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ อันนี้เราจะทานกับผักสดที่เราชอบได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งเตาเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกมีน้ำมันพืชด้วยนะคะ เราต้องใส่น้ำมันเพื่อผัดเขาเล็กน้อยนะคะ ผัดแบบไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะ เราใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ เราผัดหอมใหญ่เขาให้สุกก่อนนะคะ กับมะเขือเทศค่ะ อันนี้เราใช้หอมใหญ่1ลูกนะคะ มะเขือเทศ1ลูกค่ะ อันนี้ใส่เยอะได้นะคะ ถ้าไม่ชอบอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ก็เลือกใส่ได้นะคะ ใส่หอมใหญ่อย่างเดียวก็ได้ หรือมะเขือเทศอย่างเดียวได้นะคะ อันนี้เหมาะมากเลยนะคะ กับครอบครัวเยอะประหยัดอร่อย อยากให้ทุกคนลองทำตามดูค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ นี่เราใส่ไม่หมดนะคะ เราน่าจะใช้สัก4 ขีดนะคะ เราผัดหมูให้สุกเลยนะคะ น้ำพริกนี้ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ คุณแม่ทำให้ทาน แล้วทำง่าย อร่อยมากด้วยค่ะ เขาจะคล้ายน้ำพริกอ่อง แต่รสชาติไม่ใช่นะคะ น้ำพริกอ่องเขาจะออกหวานใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นรสชาติน้ำพริกเลยค่ะ เผ็ด แล้วก็ตามด้วยเค็ม นัว เนี่ยค่ะ พอเราผัดเริ่มจะใกล้แล้ว เราก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ พริกป่นนี้ตามความชอบเลยนะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะฉุนนิดนึงนะคะ เราก็ผัดให้เขาหอมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เติมผงปรุงรส ผงปรุงรสนี่ถ้าท่านใดไม่ทานไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะใส่เป็น รสดีหรือคนอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำปลา น้ำปลาเราเติมไปก่อนสักเนี่ยค่ะ 3 ช้อนนะคะ แล้วก็ผัด อันนี้ลงทุนไม่เยอะด้วยนะคะ ลงทุนไม่ถึง จะว่าไม่ถึง 80 บาทยังได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพริกป่นเราก็มีอยู่ในบ้านแล้วเนาะ ว่าเครื่องปรุงสิ่งอื่น แล้วเราก็เติมน้ำเขานะคะ น้ำนี้บ้านไหนทานชอบทำ น้ำเยอะก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เป็นราดข้าวกินได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ แล้วเราค่อยมาชิมรสชาติอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ลองทำตามดูนะคะ แล้วทำนี่เราทานไม่หมดเราแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ได้ทานตลอดเลยนะคะ เป็นเหมือนน้ำพริกอ่องแต่รสชาติไม่หวานค่ะ ทานกับข้าวอร่อยมาก ไข่เจียวร้อนๆ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ อุ๊ย อร่อยเลยอ่ะ พอเลยค่ะ ของเรานี่ชอบน้ำประมาณนี้นะคะ เขาทำง่ายมากเลยค่ะ แล้วพอเขาเดือดแล้วจริงๆเขาสุกตั้งแต่เราผัดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเสร็จขั้นตอนแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไป รอชมตอนเราจัดจานทานกับข้าวสวยร้อนๆกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกหมูของเรา เป็นไงคะ หน้าตาสีสัน จัดจ้านมาก อร่อยมากนะคะ อยากให้ทุกคนลองทำตาม ถูกประหยัด ทำแป๊บเดียวเองด้วยนะคะ แล้วอร่อยมาก แล้วกินได้ทั้งครอบครัวด้วยนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่จะแนะนำให้ทุกคนทำนะคะ ค่ะ แล้วก็ทานกับผักสดที่เราชอบนะคะ วันนี้เราก็จะมีแตงกวา มีผักกาดขาว มีผักกาดหอม คือผักสลัดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เราจะมี เครื่องเคียงเป็นหมูทอด อันนี้ทำกับไข่เจียวก็ได้นะคะ ไข่ต้มอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือน แล้วขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอมเมนต์มาใต้คลิป เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะนำเมนูดีๆ มานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ